สวัสดีครับ ครับคลิปนี้นะฮะจะมาสอนเทคนิค การเล่นอินโทรเพลง ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวโอเค เพลงนี้นะฮะเล่นอยู่ที่คีย์ A major นะฮะคีย์ A major นะฮะ A major มีทั้งหมด 4 คอร์ดนะฮะอินโทรมี A major F sharp minor B minor แล้วก็ E major นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ห้องแรกกันก่อนนะครับ A major ให้จับ A ปกติเลยนะฮะ A แต่ว่าให้ทำการยกนิ้วนางออกมาก่อนนะครับ นิ้วนางออกมาก่อน จากนั้นเล่นสายเปล่าที่สายที่3ไอ้สายที่2นะฮะ เล่น1ครั้งแล้วก็ทำการ hammer on แล้วก็ทำการ pull off ต่อ คือเทคนิคตรงนี้จะเป็นการ hammer on pull off นะต่อเนื่องเลยนะฮะ ดีด1ครั้งแล้วกด จากนั้น ปล่อยสายที่เรากด จังหวะที่ปล่อยให้ทำการเกี่ยวสาย1ครั้งนะฮะ มันจะเกิดเป็น3เสียงนะ pull off นะฮะ ดีดกดปล่อยเกี่ยวด้วย เป็นอย่างนี้นะฮะ ตีดี ปล่อยจังหวะปล่อยก็เกี่ยว มันจะได้3เสียง เล่นตามนี้นะครับ Hammer on pull off ต่อไปเล่นสายที่3แล้วก็เล่นสายที่5กับสายที่6พร้อมกัน เล่นต่อเนื่องเป็นอย่างนี้นะฮะ ต่อไป เล่นสายที่3สายที่2แล้วก็ทำเทคนิค Hammer on อีก1ครั้งที่สายที่2นั่นก็คือดีดสายเปล่าแล้วก็กด รวมกันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมฮะดีดสายเปล่าแล้วก็กดลงไปที่เฟสที่2อีกทีนะครับ เห็นไหมฮะ โอเคนะครับ จบห้องแรกนะฮะ A major ต่อไปเป็น F sharp minor นะฮะ F sharp minor ก็ยังจับฟอร์มของ A major อยู่ ยกนิ้วนางออกเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าเราจะใช้หัวแม่มือ นิ้วโป้งนะฮะ มากดสายที่6เฟสที่2เพื่อเล่นเบส คอร์ด F sharp minor นะฮะ ส่วนเมโลดี้ก็เหมือนเดิมกับ คอร์ด A เมื่อสักครู่นี้นะฮะ เหมือนกันทุกอย่างเลย แล้วเล่นต่อเนื่องกันนะครับ เห็นไหมฮะ เหมือนเดิมเลยนะฮะ โอเคไหมครับ เดี๋ยวลอง A แล้วก็ไป F sharp ต่อเนื่องกันเลยนะฮะ เหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปเป็น B minor นะครับ B minor B minor จับแบบนี้นะ จับรูปแบบปกติเลย แต่ว่าให้ทำการยกนิ้วกลางออกมาก่อน จากนั้นเล่นสายที่ 5 กับสายที่ 2 พร้อมกัน แล้วก็ทำการ hammer on ที่สายที่ 2 เฟสที่ 3 เห็นไหมฮะ ดีดพร้อมกันแล้วก็ hammer on แล้วก็ดีดสายที่ 2 เฟสที่ 2 สายที่ 3 สายที่ 2 สายที่ 3 แล้วก็สายที่ 4 ต่อเนื่องพร้อมกันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ดีดพร้อมกันแล้ว hammer on ต่อไปเป็นคอร์ด E นะครับ คอร์ด E คอร์ด E ให้ดีดสายเบสสายที่ 6 สายเปล่านะ แล้วก็ให้ใช้นิ้วก้อยกดที่สาย 2 เฟสที่ 2 แล้วก็ทำการ hammer on มาที่สาย 2 เฟสที่ 3 ดีดพร้อมกันก่อนนะครับ แล้ว hammer on นะ ดีดสาย 2 กับสาย 5 พร้อมกันแล้ว hammer on มาที่สาย 2 เฟสที่ 3 จากนั้น hammer on pull off อีกรอบหนึ่ง เห็นไหมฮะ แล้วก็ hammer on pull off อีกรอบหนึ่ง ก็คือดีดแล้วกด แล้วปล่อย จังหวะปล่อยให้ใช้นิ้วนางเกี่ยวที่สายที่ 2 เฟสที่ 3 ให้เกิดเสียงนะฮะ ทำให้เร็วๆ แล้วฝึกบ่อยๆ มันจะได้นะ ถ้าช้าๆเป็นอย่างนี้ พอทำเร็วๆนะให้มันเกี่ยวสาย แล้วมาเล่นที่สายที่ 3 เฟสที่ 4 ต้องต่อเนื่องกันนะฮะ จากนั้นสไลด์สายที่ 3 เฟสที่ 4 มาที่ช่องที่ 6 แล้วก็จบที่สาย 2 เฟสที่ 3 พอเล่นต่อเนื่องจะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับ ช้าๆนะครับ ต่อไป B minor จะสังเกตได้ว่าเพลงนี้นะฮะทั้งเพลงเลยตรง intro เนี่ยจะมีเทคนิค 2 อย่างก็คือ hammer on กับ pull off hammer on ก็คือการดีด ดีดแล้วก็กดสายเพื่อให้เกิดเสียง ส่วน pull off ก็เป็นการ สายที่กดอยู่แล้วทำการเกี่ยวสายเพื่อให้เกิดเสียงเหมือนกัน เนี่ยเขาเรียกว่า pull off นะ hammer on pull off ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ถามหรือว่าทัก inbox มาได้นะครับ ผมอาจจะสอนงงๆ สอนไม่เข้าใจก็ สอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ